ต่อไปนี้เราจะเป็นการ เขียนแบบ AutoCAD นะครับ หรือว่าการทดลองเขียนแบบพื้นฐาน นะครับ สำหรับท่านใดที่ติดตั้งโปรแกรม AutoCAD เข้าไปนะครับ ไอคอนก็จะโชว์เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ซึ่งในที่นี้เราจะทดลองใช้เป็น AutoCAD สองพันสิบสาม นะครับ ซึ่งมีความสมบูรณ์ของคำสั่งต่างๆ ที่ค่อนข้าง ที่จะดีกว่าเวอร์ชันเก่า นะครับ แต่ถ้าท่านใดที่ติดตั้งเป็น สองพันสิบสี่ เข้าไปก็ รายละเอียดก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับ ซึ่งสามารถที่จะนำไป apply ในการใช้งาน นะครับได้ หลังจากที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับ เราจะทำการเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาโดยดับเบิลคลิกเข้าไปที่ ตัวไอคอนนี้นะครับ เราก็จะเจอหน้าต่างในลักษณะนี้นะครับ แต่บางท่านที่เปิดขึ้นมาแล้วเจอหน้าต่างการเขียนแบบ อีกคนละอย่างก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่า หน้าต่าง Workspace ตรงนี้นะครับ สามารถปรับแต่งได้ บางครั้งเราอาจจะเจอเปิดขึ้นมาเจอเป็นหน้าต่างแบบนี้ นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน แล้วแต่ความถนัด หรือว่าแล้วแต่ แบบ ที่เราจำเป็นจะต้องเขียนว่ามีความ support กับคำสั่งใดเป็นพิเศษ ซึ่งแต่ละหน้าต่างก็จะมุ่งเน้นให้เราสามารถใช้งานได้สะดวกมากที่สุดนะครับ หรือบางทีก็อาจจะเจอเป็น ทรี ดี Modeling นะครับ ซึ่งหน้าต่างนี้ก็ ชัดเจนเลยว่าจำเป็นต้องใช้งานในการเขียนแบบ สาม มิติ นะครับ แต่แบบฝึกหัดที่เรากำลังจะมาดูหรือว่ามาพิจารณากันนะครับ หรือว่าเริ่มเรียนกันนะครับ เราจะใช้ที่ AutoCAD นะครับ Classic นะ แคด Classic นะครับ ก็จะกลับมาที่หน้าต่างนี้นะครับ ก็จะกลับมาที่หน้าต่างนี้ เราก็จะทำการปิด นะส่วนที่เราไม่ใช้งานออกไป ซึ่งจะเหลือไว้เฉพาะ เมนูหลักๆที่เราจำเป็นจะต้องใช้งาน นะครับ แถบด้านบนจะเป็นแถบ คำสั่ง ซึ่งจะมีหัวข้อคำสั่ง นะครับ ที่ไม่มี ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงจากเวอร์ชันเก่ามากนักนะครับ ฝั่งทางด้านขวามือจะเป็น ไอคอนหรือว่าแถบคำสั่ง modify นะครับ แถบคำสั่ง modify นะซึ่ง ก็ เหมือนกับเวอร์ชันเก่า ฝั่งด้านซ้ายมือก็จะเป็นคำสั่ง drawing แต่ว่าก็ยังขาดอีกคำสั่งหนึ่งก็คือคำสั่ง dimension นะครับ ซึ่งเรา จำเป็นจะต้องเอาไอคอนเหล่านี้ออกมาใช้งาน นะครับ เราก็เลื่อนเมาส์แล้วก็คลิกขวานะครับ ณจุดใดๆก็ได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีลัดนะครับ เลื่อนเมาส์ไปแล้วก็คลิกขวา ไปที่คำสั่ง dimension แล้วก็ติ๊กลูกเครื่องหมายถูกนะครับ เมื่อได้คำสั่งตัวนี้ออกมานะครับ หน้าต่างหรือว่าการใช้งานของเราก็จะพร้อมในการเขียนแบบนะครับ นี่คือการปรับแต่ง พื้นที่ในการเขียนแบบนะอีกจุดถัดไปนะครับที่เราจะพิจารณาก็คือขอบข่ายหรือว่าพื้นที่ที่จะต้องมีการกำหนดในการเขียนแบบ ก่อนอื่นเราจะคลิกไปที่คำสั่ง grid ซึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ หรือกดฟังก์ชัน key เอฟ เจ็ด นะครับ ก็จะขึ้นเป็นตารางแบบนี้ขึ้นมานะครับ ตารางแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งสามารถย่อขยายได้ จากนั้นเราจะทำการกำหนดลิมิต หรือว่าหน่วยในการเขียนแบบนั่นเองนะครับ ไปที่คำสั่ง unit ในที่นี้เราจะตั้งเป็นมิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าถ้าของท่านใดที่มีการตั้งเป็นนิ้วหรือว่าเป็นเมตรนะครับ บางครั้งเมื่อเราทำการ insert ข้อมูลจากไฟล์ แคด หรือว่าไปนำเอาชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนที่เราเขียนไว้ในบล็อกเก่าเข้ามาใช้ในบล็อกใหม่นะครับ ถ้าเราไม่ถ้า unit ไม่เหมือนกันนะครับ ชิ้นงานนั้นก็อาจจะมีขนาดที่เล็กหรือใหญ่มากขึ้น ซึ่งก็อาจจะยากในการ modify หรือปรับแต่งนะครับ มิลลิเมตรนะครับ ข้างล่างเป็น generic นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ ไปที่คำสั่ง format ใหม่นะครับ แล้วก็ไปที่ drawing limit ถ้าเราคลิกไปที่ drawing limit เราจะเห็นตัวเลขซึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ รันค่า ศูนย์ หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เราทำการกดปุ่ม enter เข้าไปนะครับ ตัวเลขจะเปลี่ยนมาเป็น สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ คอมมา สองเก้าเจ็ด หรือว่าเป็นพื้นที่ในการเขียนแบบในลักษณะของ เอ สาม เรายอมรับค่าโดยการกดปุ่ม enter เข้าไป อันนี้คือการตั้งค่านะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบในการปรับแต่งเหล่านี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่าที่เราใช้ว่าบางครั้งมีการเขียนแบบเครื่องกล ซึ่งมีชิ้นส่วนที่จะต้องควบคุมในพื้นที่ layout paper space หรือว่าจุดกริดเนี่ยก็จำเป็นจะต้องตั้งค่า เราสามารถปรับแต่งตัวเลขได้นะครับ จาก สี่ร้อยยี่สิบ ก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นขนาดตามที่เราต้องการได้นะครับ โดยดูจากชิ้นส่วนยกตัวอย่างเช่น ถ้าชิ้นส่วนชิ้นส่วนหนึ่งนะครับ มีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับ คูณด้วย สองร้อยมิลลิเมตรนะครับ เราก็อาจจะปรับเพิ่มโดยใช้ขนาดนั้น สอง เท่านะครับ พื้นที่กริดตัวนี้ก็จะออกมาเป็นขนาดที่เราต้องการได้นะครับ แต่ในที่นี้เราจะทำการปิดจุดกริดไปก่อนนะครับ ก็จะหายไปนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องปรับแต่งก็คือคำสั่ง format นะครับ format ก็เป็นคำสั่งที่มีการใช้งานกันมากในการปรับแต่งคำสั่งต่างๆ ทีนี้เราจะทำการปรับแต่ง dimension style หรือว่าตัวเลขบอกขนาดนะครับ ไปที่คำสั่ง format แล้วก็คลิกไปที่ dimension style แล้วก็จะมาเจอหน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่ง modify เหล่านี้เองคือไอคอนที่ใช้นะครับที่มีความจำเป็น ซึ่งณตอนนี้เรายังจะไม่มีการปรับแต่ง เพราะว่าเราเรายังไม่ได้สร้างชิ้นงานนะครับ หรือว่าไม่ได้เขียนแบบแปลน หรือแบบบ้านนะหรือชิ้นส่วนอื่นๆ เราจะมาดูคร่าวๆก่อนว่ามีหัวข้ออะไรบ้าง อันดับแรกก็คือ line นะครับ การปรับแต่ง line ก็คือการปรับแต่งเส้นบอกขนาดลูกศรอะไรต่างๆ ซึ่งอยู่ในที่นี้นะครับ line ก็จะเป็นการเส้นนะครับ เฉพาะเส้นนะครับ ซึ่งอยู่ในส่วนของลูกศร Symbol and Arrow นะครับ ก็จะเป็นการปรับแต่งของลูกศร บางท่านที่มีความจำเป็นจะต้องใช้เป็นแบบกลม หรือว่าแบบ dot ก็สามารถปรับแต่งได้จากจุดนี้ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ละจุดก็จะเหมือนกันนะครับ Arrow size ก็คือขนาดนะครับ สองจุดห้า ก็อาจจะเป็นขนาด standard ที่เขาตั้งไว้ ถ้าใหญ่เกินไปก็ลดขนาดลงไปนะครับ อื่นๆนะครับ ต่อไปก็เป็นคำสั่ง text ขนาดตัวอักษรนะครับ fit นะครับ เราจะไม่ปรับแต่งใดๆทั้งสิ้น ก็คือจะให้รันค่าเดิมที่โปรแกรมตั้งมาให้ primary unit นะครับ นี่คือจุดทศนิยมสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือจุดจุดทศนิยมต่างๆ ที่เราจำเป็นจะต้องใช้ในการเขียนแบบหรือทางบริษัทกำหนดมาให้ว่าใช้ศูนย์กี่ตัวนะครับ จากนั้นก็มาที่ period นะฮะ ถ้าเราไม่ปรับ period มันจะกลายเป็นคอมมานะครับ สังเกตว่าพอกลายเป็นคอมมาปุ๊บนะครับ จุดทศนิยมจะกลายเป็นคอมมาซึ่งอาจจะดูขัดตาสำหรับการดูแบบนะครับ ดังนั้นเราจะต้องปรับแต่งจากจุดนี้นะครับ ที่เหลือก็จะใช้โปรแกรมที่กำหนดมานะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มโอเคออกไป แล้วก็ close นะครับ จากนั้นนะครับ แบบฝึกหัดต่อไปเราจะทดลองการใช้งานนะครับในแถบเมนู draw นะครับ เมนู dimension แล้วก็ modify หรือพูดง่ายเราจะเริ่มสร้างชิ้นงานต่างๆ รวมถึงการปรับแต่งชิ้นส่วนต่างๆ แบบฝึกหัดถัดไปเราจะทดลองเขียนแบบแปลนแบบบ้านนะครับ ซึ่งท่านไหนที่ไม่สะดวกที่จะเรียนในระบบปกติก็สามารถที่จะส่งอีเมลเข้ามานะครับ แล้วก็แจ้งความประสงค์ที่จะเรียนหรือว่าศึกษาทาง YouTube นะครับ ผมก็จะทำการส่งลิงก์นะครับที่มีการบันทึกวิดีโอนี้ไปให้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปิดฝึกทำตามทีละสเต็ปไปได้นะครับ ซึ่งไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเร่งรีบนะครับ แต่ว่าถ้าท่านใดที่ มีปัญหานะครับก็สามารถที่จะเมลเข้ามาพูดคุยกันได้ หรือทาง Facebook ได้นะครับ หรือทางอีเมลก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะ วันนี้เราจะ หยุดแค่นี้ก่อนนะครับ ซึ่งคราวหน้าเราจะมาพิจารณากันต่อ นะครับ สวัสดีครับ